皆さんおはようございます。สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน今日はいいお天気ですね。วันนี้อากาศดีจังเลยนะคะ日本はそうですね。今日は13度くらいかな。奈良はね。タイはどうかな。暑そうですね。คิดว่าที่ญี่ปุ่นวันนี้ประมาณ 13 องศาที่นาระนะคะ แล้วที่ไทยล่ะคะ คิดว่าน่าจะท่าทางอากาศจะร้อนทีเดียวเลย今日はもう花金曜だしね。仕事終わってどこかに行こうかなと考えている方いらっしゃいますか？วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ฮานาคิงโยนะคะ จะเป็นคำพูดที่คนญี่ปุ่นเขาก็จะใช้พูดกัน อันนี้เป็นสแลงเนาะ ที่รู้คำนี้เนี่ยคำแรกเลยนะที่เซนเซรู้ เพราะว่าเพื่อนคนญี่ปุ่นสมัยเรียนมหาวิทยาลัย นักเรียนแลกเปลี่ยนคุยกัน แล้วเขาก็บอกเนี่ยฮานาคิงโย เอ๊ะ วันศุกร์ดอกไม้มันคืออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่เขียนว่าดอกไม้นะคะ แต่ว่ามันคือความหมายก็คือวันศุกร์แสนสุขนั่นเอง แล้วเราจะมี plan ไปไหนกันไหม ทำอะไรกันไหม ก็จะเป็นคำแบบแซวๆกันขึ้นมานะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเหมือนคนไทยแหละเนาะ ก็ไม่ต่างกัน จะต่างตรงวัฒนธรรมในบางส่วนบ้าง ศุกร์สุดสัปดาห์เราก็แบบไปดิ้งกันนะคะ ดึงแดงดังไปดื่มอย่างเงี้ย โนมิไก ก็คือการดื่มสังสรรค์ในบริษัทญี่ปุ่นนะคะ ถ้าวันธรรมดาคือก็จะอาจจะ hang out ก็คือ hang out ไม่ได้ ไม่สะดวกง่ายๆ คืออาจจะ hang นะคะ แบบเมาค้าง ซึ่งเมาค้างภาษาญี่ปุ่นก็จะมีคำว่าฟุตกะโยยนะคะ เมาค้าง อาการแบบเมาค้างก็จะทำงานแบบไม่มีสมาธิ ถ้าไม่มีสมาธินะคะ คนญี่ปุ่นก็จะพูดว่าชูจูเดคิไน หรือคิกะโอจิรุ จิตตก <laughs> ไม่ได้จิตตก คือไม่มีสมาธินะคะ คำว่าคิจะหมายถึงความรู้สึกหรือจิต ความรู้สึกของเรา ตรงจิตใจของเราตรงนี้ โอจิรุคือตกหรือหล่น ความหมายของคำว่าคิกะโอจิรุก็คือไม่มีสมาธินะคะ ชูจูเดคิไน ก็แปลว่าไม่สามารถจดจ่อหรือมีสมาธิอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ ก็พูดมานานละ วันนี้นะคะ คำพูดที่อยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้กัน มาฟังกันเลย今まで一番嬉しかったことは何ですか？ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ เรื่องที่ดีใจมากที่สุดคือเรื่องอะไรหรอ? คำนี้ ประโยคนี้นะคะ เราอาจจะได้ยินตอนไหนงั้นเหรอคะ? พอยต์สำคัญเลยตอนสัมภาษณ์งานอาจจะได้ยินเขาถามนะคะ คนญี่ปุ่นอาจจะถาม ตอนสมัยแม่หญิงเซนเซสัมภาษณ์งานบริษัทญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเขาก็ถามประโยคนี้ อ้าว มันไม่เกี่ยวกับงาน <laughs> มันไม่เกี่ยวกับงาน แต่เขาก็คงอยากจะรู้ทัศนคติ อยากรู้ไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วก็รู้ background ของเรานะคะว่า ความคิดเราทัศนคติเราเป็นอย่างไรกับเรื่องที่ผ่านมาเนาะเรื่องที่ดีใจที่สุดสำหรับบางคนอาจจะเป็นเรื่องที่แบบธรรมดาธรรมดาสำหรับใครบางคน แต่ความทรงจำของแต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันไปยังไงก็เตรียมตอบคำถามนะคะถ้าเกิดมีคนมาถามเราแบบนี้เนาะเรื่องที่ดีใจที่สุดคืออะไรก็ตอบไปนะคะคำว่าอิมามาเดะจนถึงตอนนี้จนถึงบัดนี้อิจิบังมากที่สุดโอเรชิแปลว่าดีใจเป็นรูปปัจจุบันถ้าเป็นอดีตก็คือโอเรชิกาตะนะคะแล้วเติมคำว่าโคโตะเข้าไปเรื่องที่ดีใจวะก็เป็นคำช่วยเวลาในรูปประโยคคำถามหรือบอกรูปประโยคบอกเล่านะคะนั่นหรือนั่นนี้ก็จะแปลว่าอะไรแล้วเดสกะก็จะอยู่ในประโยคคำถามที่เป็นรูปปัจจุบันรวมประโยคทั้งหมดพูดอีกครั้งนะคะ今まで一番嬉しかったことは何ですかยังไงลองฝึกพูดประโยคภาษาญี่ปุ่นที่ได้ฟังในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ